ปืนอะไรวะเนี่ยพี่ใจแล้วยิงไม่โดนเลยใจเย็น
หนูล็อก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 ยิงมันแม็กหนูล็อกยิงมันแม็กไม่โดนสักแรงเลย
ยิงมันพี่ฟองยิงมันพี่ฟองก็เป็นตัวล่อพี่ฟองตัวล่อชั้นเยี่ยม
เออจ้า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 
ตาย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 สุดยอดตัวล่อชั้นเยี่ยมเลย
อ้าอ้าพี่ก่อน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  พี่ก่อนอีกแล้ว เหตุการณ์อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว เรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดู หรือเคยฟังอันนี้
มันร้องยังไงนะ
เรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดู
มันร้องเหลาไม่ใช่เหรอหนูต้องเหลาอืม
เราหรอ เรามีไรอยู่ดูเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เหลาเหลาเหลา
เรามีไรอยู่ดู
ไม่ใช่เหลา
เรา
เหลามีไลยูดูลองลองร้อง
เรามีไรอยู่ดู
ไม่ใช่อะลองพูดเหลาดิ
เหลา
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 เหลาสามที
เหลาเหลาเหลา
ก็ก็พูดได้นี่หว่า
เออ
อ่ะลองร้อง
เรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดูว่าไปเปล่าผิดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ได้
ผิดตรงไหนอะ
อ่ะลองพูดเหลาลองพูดเหลา
เหลา
อ่ะลองพูดเหลา
เหลา
เออก็ได้นี่อ่ะลองร้อง
เราเรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดู
<laughs>
ได้ไหม
ไม่ได้
อะไรเนี่ย มันก็แปดวีแล้วมันบอกว่ารอประมาณ ศูนย์จุดแปด
มันหลอกเราอะดิ
โอ้อะไรวะหลอกทุกอย่างเลยโอ้
ร้องเพลงรอ
เรามีไรอยู่ดู
<laughs>
เราเราเรา เฮ้ยพี่โคตรเท่เลย
ที่ไหนวะเนี่ย
พี่หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ่ออวกาศอะไรสักอย่างอะ
นั่นน่ะสิน่าจะเป็นเฮ้ยมันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะเมื่อกี้
หนูว่าน่าจะเป็นเสียงคนตีกลองตรงนี้แน่ๆเนี่ยน่ะเขาตีกลองอ่ะเฮ้ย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 มีอันดับด้วยเอื้อเอื้อเอื้อ
จริงเหรอ อันดับอะไรอันดับอะไรอันดับอะไร
อันดับความแรงเอื้อเอื้อเอื้อว้า
เออ
ว้า
อ่าอ่าอ่า
อ้อนางฟ้าหลงเงาจันทร์ว่ะ
นางฟ้าอะไรนะ
หลงเงาจันทร์
นางฟ้าหลงเงาจันทร์
ใช่
มันคืออะไร
หนูไม่รู้ก็คือนางฟ้าแล้วก็หลงแล้วก็มีเงาจันทร์ส่งลงมา พี่มีคนด้วยมีคน
เอาหนูบอกพี่ลงตอนนั้นพี่มาแล้ว
พี่มีคน
แล้วเราจะไปไหนเราไม่มีที่ไปแล้วพี่ฟองเราไปทางนี้เราไปทางนี้เราไปทางนี้
อยู่ก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปเฮ้ยตรงนั้นก็มีรถเข็น
อ๋อมันมีรถเข็นเอ้ยจริงด้วย
เออมันมีรถเข็นทำไมมันถึงมีรถเข็น
อ๋อมันคือตู้ตู้เหรียญเอาเหรียญไปแลกเหรียญไปแลกปืนไงตอนนั้นน่ะจำได้ไหม
อ๋อ
อ๋อพี่ก็งงตั้งนานว่าอะไรคือรถเข็นมันคือตู้น้ำ
มันก็เป็นรถ
มีคนไหมพี่ฟอง
หนูไม่เห็นใครเลยหนูเห็นแต่ที่นอน
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมต้องมีที่นอนสองอันหันหน้าไปทางเนี้ยนี่มันคือที่ไหนเนี่ยไม่มีห้องให้หน่อยหรอมีแต่ที่นอนหรอ
ไหนวะ
โอ้ ยที่หลับผับนอนว่ะ
ที่รับแบบนอน
พี่ปกติในบ้านพวกนี้มันมีมันมีของพวกนี้ด้วยเหรอวะ
มีอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง
ปืนลั่น
มีคนขับรถพี่ฟอง
พี่มีตู้เย็นด้วย
มีคนมีคน
ตู้เย็นเขาเขียนอะไรอ่ะ เนี่ยที่พี่มีตู้เย็นเขาเขาแปะโน้ตไว้อ่ะ
แต่โน้ตว่า
เนี่ยพี่อ่านออกไหมหนูไม่ได้ใส่แว่นอ่ะมันเบลอๆหน่อย
ไม่ใส่แว่นแล้วหนูต้องมาสนใจอะไรของแบบนี้ด้วย
ไม่อ่ะ เผื่อเจ้าของบ้านเขาทิ้งอะไรไว้ให้ไง
<laughs> แล้วมันเขียนว่าอะไรอะสรุปอะ
เผื่อเขา นั่นนี่มันเบลออ่ะหนูไม่ได้ใส่แว่นหนูเลยอ่านไม่ออก
พี่รู้แล้วว่ามันเขียนว่าอะไร
เห็นว่า
เรามีอะไรอยู่ดูเราเราเรามีอะไรอยู่
<laughs> เราเราเรา ไปไปไปเก็บของก่อนไปเก็บของโหพี่ก็มัวแต่เล่นของไม่เก็บ
ใคร ใครกันแน่ที่เล่นน่ะน่ะ
เฮ้ยบ้านหลังนี้ก็มี
เฮ้ยจริงจัง
พี่เขาเขียนแบบเดียวกันเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิมันมีรอยเหมือนกันเลยอ่ะนี่เนี่ยมันมีรอยเหมือนกันเลยอ่ะ
สัมผัสได้ หรือว่า หรือว่า
ว่า
มันเป็นบ้านแฝดเจอคนเจอคน
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนนั่นน่ะ
เจอคนเจอคน เอ้ยเอ้ยเอ้ายิงได้นัดเดียวเหรอ
เออมันเจ็บหนักมาก แล้วไปยิงถังทำไม
พี่มันยิงได้นัดเดียว
พี่ฟองแอบก่อนมันต้องกดรัวๆพี่ฟองลองยิงอะไรไม่ได้อยู่กลางถนน
พี่ มันยิงได้นัดเดียวทำไมหนูยิงได้นัดเดียวอ่ะ
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งยิงอะไรได้นัดเดียว
เนี่ยปืนมันออกทีละนัดมันไม่ได้ออกแบบปรืดปรืดปรืดหรอ ทำไมมันออกทีละนัดอ่ะ
มันออกแบบไหน
ดึงดึงดึง
ปกติมันต้องออกแบบไหนเฮ้ยมีคนที่บนหัวเรามีคนที่บนหัวเรา
จริงเหรอ
จริง
อ้าอ้าพี่ก่อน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 
<laughs>
ไอ้กบอีกแล้ว
ก่ออะไรนะ
ไอ้กบเนี่ย
พี่จะไว้ใจหนูแต่เนี้ย
ไว้ใจเออไว้ใจหนูไว้ใจหนู
คุณไปไหนวะเนี่ย
กดกดอะไรนะ กดกดอันนี้คือที่ไหนอ่ะหนูโดดมาที่ไหนอ่ะ
หนุด อ่าบ้านพี่เรียกโรงสี
เอออ๋อหนูโดดเขาพี่หนูโดดเขาอ๋อหนูโดดตรงต้นมะพร้าว
เอาแล้วมันมีอะไรให้เก็บไหมตรงเนี้ย
นั่นสินะหนูเจอปืนเทพของพี่
ปืนอะไรปืนเทพ
เอ่ออะไรนะ เอ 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 ดับเบิลยู
เฮ้ยจริงเหรอมี เอ ดับเบิลยู ด้วยเหรอ
เนี่ยใช่ป่ะ
ไหนไหน
ด้านหลังไปเอาเลย
เฮ้ยทำไมมันมี เอ ดับเบิลยู drop แล้วอะ
หนูหนูเปิดกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วหนูก็มีเคียวด้วยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
อีกปืนหนึ่งของหนูที่หนูถืออยู่คือปืนอะไรอ่ะ
อ่านอ่านให้ฟังอ่านให้ฟังวางลงแล้วอ่านให้ฟัง
เอ่อ วูดวูดเปเกอร์วูดเปเกอร์
ปืนอะไร Woodpecker
น่ะปืนวูดเปเกอร์
เอ้ยก็ถูกอยู่นะ
เฮ้ย ถูกอยู่นะ เออแล้วมันปืนอะไรอ่ะ
ลองยิงดูอาจเป็นปืนที่หนูชอบก็ได้นะ
โอ้ยยิงทีละนัดเหรอโอ
มันก็ยิง้ทีละนัดสิปกติมันต้องยิงแบบไหนอะ
มันต้องยิงแบบเอ่อปืนอะไรนะที่มันบุบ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 อะ
<laughs> ปืนอะไรบอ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 บ
ไม่ชอบไม่ชอบปืนนี้เลย
มันคือปืนอะไรบอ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 บ
เรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดู
ยังไม่จบกับเพลงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
หนูยิงถังหนูยิงถังหนูกลัวโดนพี่ยิงถังใส่หนูระแวงอ่ะเล่นเกมนี้คือหนูระแวงไปซะทุกอย่างเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรเนี่ยอันนี้พี่ไม่เคยเล่น
หนูเจอคาถา
ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีขาตั้งด้วย
โอ้จริงเหรอ ถ้าขาไม่ตั้งอ่ะถ้าขาไม่ตั้งอ่ะ
<laughs> ถ้าขาไม่ตั้งอย่างอื่นก็ตั้ง
เฮ้ย งานงานงาน เฮ้ยพี่
อะไร
พี่ไม่เจ็บหรอ มีดปักขาพี่ขนาดนั้นพี่ไม่เจ็บหรอ พี่ไม่รู้สึกอะไรเลยหรอ อ๋อ มีดเจ็บผิวหนังพี่ขนาดนั้นพี่ตายได้ปะเนี่ย เอาจริง เฮ้ยจะว่าไปข้างหน้าพี่ก็ยื่นออกมาเยี่ยมแววมาก
แล้วทำไมต้องไปส่องตรงนั้นด้วย
ไม่หนูดูมีดอยู่ เนี่ยมีดอันอันบนน่ะมันแทงทะลุเนื้อ
แต่ตาหนูตาหนูไม่ได้มองมีดเลยนะ
มันอันบนมันแทงทะลุเนื้อมาเลย เฮ้ยพี่นั่นไงกองกองข้างหน้ากองข้างห้น้า
อะไรอะไรโอ โอ้
กองข้างหน้าหนูเปิดกองตรงนี้แหละแล้วหนูได้ของ
แล้วจะตกใจอะไรเบอร์นั้นตกใจด้วยเนี่ย
ปะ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 เปรี้ยวด้วย
อะไรนะ
ปืน
ปืนชื่อปืนอะไรนะ
ปะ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 เปรี้ยว แต่กระตุกนิดหน่อย
มันชื่อปืนพาราเฟลพี่ฟองจะขี่จะขี่จริงๆเหรอ
อ่ะ มันเปลี่ยนใจยังไงนะ
หูกูหนวกแน่เลยพาพี่ไปอัพอัพก่อนหน่อยนานลงรถ
เสียงแต่แต่ละรถมันเหมือนกันไหมลองไปคันข้างหน้าได้ไหมว่าเสียงแต่เป็นยังไงเฮ้ย
อะไร
แบบเท่ ทำไมรถเท่แบบนี้เนี่ย
ทำไมเสียงรถมันเหมือนกันเลยวะ
นั่นดิสงสัยทำแต่จากที่เดียวกันแน่เลย
ไม่ไม่รอ
หาคนหนูอยากยิงคนแล้ว
อยากยิงคนหรืออยากให้เขายิง
รู้ว่ะ
เฮ้ยคนคนน่ะคนคนต้นไม้ต้นไม้ด้านหน้าเราเนี่ย พี่ฟองระวัง
อ่ะอ้ว
โอ้ยไม่ได้เล่นนานใจเย็น
เออหนูล็อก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 ยิงมันแบ็คหนูล็อกยิงมันแบ็คไปโดนสักแม็กเลย
ยิงมันพี่ฟองยิงมัน
เฮ้ยหนูโดนไปสิบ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 
ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อนระวังเพื่อนมันนะ
มันมีเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่รู้มันต้องมีเพื่อนสิปืนอะไรวะเนี่ยพี่ใจแล้วยิงไม่โดนเลย
หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีแล้วพี่มันหายไป
มันอยู่ตรงต้นไม้
ดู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 เออเออเออ
พี่ฟองก็เป็นตัวล่อพี่ฟองตัวล่อชั้นเยี่ยมทำอะไรวะเนี่ย
นั่นแน่
ล่อล่อล่อเร็ว
นั่นแน่ เออเออเออ พี่ยิงโดนมาไหมเนี่ย
โดนโดนโดนมันเจ็บมากมันปั๊มยาอยู่
เออจ้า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 
ตาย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 สุดยอดตัวล่อชั้นเยี่ยมเลย
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วระวังนะระวังนะไม่มีคนอยู่ด้านด้านล่างเขื่อนด้วยแป๊บนึงพี่ไม่ได้เล่นนานใจเย็นๆล่ะ
อุ้ย ไม่ไหวหรอกไอวอลเพียบเลย
เก็บไปให้เก็บมาเอาโดนไปด้วยเอาโดนไปด้วยเดี๋ยวมีคนมาเร็วเร็วเร็วๆ
มา ไปไงอะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เก็บเก็บโดนไปยังเก็บโดนไปยัง
เก็บมาแล้วจะใช้ยังไงอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ เฮ้ยปล่อยโดนแล้วบนหัวเราอะเห็นไหมน่ะ แล้วไปยิงโดนเราทำไม
อ้าวยิงได้ด้วยเหรอ
ยิงได้
หนูเห็นมันขึ้นมาแดงๆก็ไม่นึกว่าจะยิงได้ มันไม่เห็นมี damage ลดเลยอ่ะ
ไปยิงทำไม
เอา หนูแกล้งทำแบบเน็ตหลุดหนูแกล้งทำเป็นเน็ตหลุด หนูทำเป็นเน็ตหลุด พี่หนูตัวรอดหนูรอดตัวรอดเน็ตหลุดเน็ตหลุดไม่มีใครมาติดจับเราเลยอ่ะ
ยังไงมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเห็นไหมน่ะไกลๆน่ะ เฮ้ยมันกับ
เฮ้ยมันหายไปพี่มันเข้าไปในในเขาแล้ว
มันอยู่ใน มันอยู่หลังต้นไม้มันไม่ได้ไปเขาไปในเขา
โอ้เราเห็นมันชวับหายเข้าไปในเขาเลยเมื่อกี้อ่ะ
แกล้งเด็ดหลุดแกล้งเด็ดหลุดมันจะได้วิ่งนี่ออง
แค่แค่เน็ตหลุดแค่เน็ตหลุด
อันนั้นคือหลุดแล้วอ่ะ
หนูแกล้งตายหนูแกล้งตายหนูแกล้งตาย
แกล้งตายยังไงวะแกล้งอันนั้นไม่ได้แกล้งตาย
ไม่ได้หรอก
อันนั้นคือนอน
เน็ตหลุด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 ไว้ก่อนเน็ตหลุดไว้ก่อน
โอเค
เน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุดมีใครมาไหมมีใครมาไหมพี่ดูหลังหนูด้วยหนูไปหันไปดูไม่ได้ เน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้
โอ้โน ลงล่าง
no
เหลือห้าตัวแล้วระวังระวัง
เฮ้ยพี่มีที่บ้านหนึ่งแล้วก็มีไอวอลหนึ่งไอวอลสอง
ถล่มไอ้บอมัน
พี่กำจัดฝั่งนู้นก่อน
รอยิงมันรอยิงมันลองยิงมันระวังระเบิด ระเบิดอย่าวิ่ง อย่าวิ่งใส่ระเบิด มาไอวอหลังไอวอ เติมเลือดเติมเลือดแล้ว ระวังระเบิด
อ่ะอ่ะ เฮ้ยหนูกด E ได้นี่หว่าหนู healing ได้ไอ้นี่ทู healing
ฟังระวังระวัง
ตามได้แต่ระเบิดเหรอวะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
เอ้ามันมีอีกตัวนึงเหรอ พี่เอาพี่เอาพี่ฆ่ามันพี่ฆ่ามันพี่ฆ่ามันพี่ฆ่า
พี่ยังอยู่ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะเนี่ย
เขาพกระเบิดมาเป็นร้อยเลย
ไอ้ปืนที่พี่ถือนั้นมันคือปืนอะไร
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม